สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับวันนี้มาเล่นกันต่อนะครับกับ Seven Knights นะครับวันนี้นะครับ Seven Knights นะครับ ก็สบายๆนะครับเราสไตล์เดิมนะครับ ฮะ ก่อนอื่นก็ต้องไป น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมดูว่ามันมาเมื่อไหร่ผมก็เริ่มตอนนั้นแหละไปคราวนี้ <coughs> เน็ตมาบื้อมาแล้วนะครับเน็ตมาเบอร์เน็ตมาเบอร์นะครับ เพิ่มเสียงนิดนึงนะครับเพื่อความมันนะตอนแรก โอ้โห yeah yeah แล้วก็เบาเสียงลงนะครับจะได้ฟังเสียงผมรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับไปกันต่อนะครับเราใครจะเข้าไม่เข้าปล่อยเข้าไปนะครับเราไม่สนแล้วนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับวันไหนเน็ตดีรีบทำนะครับวันไหนเน็ตไม่ดีก็อย่าเพิ่งทำนะประมาณนั้นแหละนะครับ เรานะครับวันนี้มีอะไรนะครับตัวหนึ่งดาวผมขายนะครับตอนนี้นะครับ ก็ผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับตัวหนึ่งดาวพวกนี้เก็บมาขายนะครับได้เยอะ200 200นะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ยังได้ครับเช้า200 200นะครับช่วงนี้นะครับ2-3 วันมานี้ผมมีอะไรพัฒนาขึ้นนะผมจะบอกนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือ เนี่ยนะครับ
Shall we play the game?
ตัวนี้ผมเบลิ ก้านะ ครับใกล้
Just you and me.
สุดแล้วนะครับ ก็คือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตนะในที่สุดแล้วตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ อีกสัก 3-4 เดือนผมคิดว่าผมคงจะไม่ใช้ละตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันยิงอ่อนนะมันยิงแค่ 80% เองนะครับถ้ามันนะ เบามากนะเบามากแต่อันนี้มันเพิ่มนะ ลดความเสียหาย ได้รับบัฟช่วยลดความเสียหายจากเวท 50% นี้ดีนะครับอันนี้ดีอาจจะเอาไว้นะดูก่อนครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีพวกนี้นะครับช่วงนี้ผมทำอะไรนะครับ ผมก็อัพตัวนี้นะครับ ให้เป็นบวก5นะครับแล้วก็จะอัพเอสปาด้านะครับตัวนี้ให้เป็นบวก5เหมือนกันนะ ครับ
Rest in peace.
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะผสมกันนะให้ได้ตัวใหม่นะครับมานะครับ โอ้โห Clash of Clans อีกเหรอ <laughs> โอเคนะครับแต่ว่าผมมีตัวนี้แล้วไงเอสปาด้านะครับ
Rest in peace.
ตัวนักล่าปีศาจนั่นเองนะครับซึ่งเป็น6ดาวนะครับผมก็คิดอยู่ว่าตัวนี้นะครับ ดีหรือเปล่านะครับ คิดไปคิดมาก็ยังคิดไม่ออกนะว่าดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีนะผมจะเอามา เปิด
But I also don't want to die here.
ปลดล็อก ช่อง แล้ว ให้เดนโลผมนะเดนโลผมแล้วนะครับเดนโลนนะครับผมนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับอารากอนนะ ผู้นำบัญชาการสูงสุดของเรานะผมก็เปิดช่องให้มันเต็มที่แล้วนะครับ
For the Seven Knights.
หวังว่าจะดีนะครับ บอกสปายจีจีสปายจีจี อ๋อยังนะเพิ่งรีบนะครับเดี๋ยวรอคุณ Y10Z นะครับช่วยผมบล็อกได้นะครับช่วยผมบล็อกได้นะ Y10Z นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะสำหรับวันนี้นะผมจะทำอะไรนะครับผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับก็คงไป สีของโปรดสีโปรดของ ซิลโลฟไม่ผมตอบไปแล้ววะตอนเช้านะผมตอบไปแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนะครับ So what do you have นะครับ ผมมีอะไรนะครับ สำหรับคุณรัชชานนท์นะครับ บอกตามถามผมมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเท่าที่เห็นแหละนะครับ Good game นะครับ GG แล้วอะไรวะ ใครทำไม GG เร็วจังเลยนะครับ ไม่ได้ค้างนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้นี่มันใช้เวลานานนะครับ มีแต่ในเกมนะครับ มันไม่ค้างนะครับ ออกมานอกเกมปุ๊บค้างเลยนะครับ แท็บเล็ตผมนะครับ มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้มันเพื่ออะไรนะครับ เขียวอมฟ้าเหรอ รอโหลดแป๊บนะครับ ไป มันกระตุกนะครับ มันกระตุกนะครับเริ่มลื่นละ เริ่มลื่นละ ผมตอบแล้วนี่หว่า ข้อนี้มันบอกว่า she loves favorite นะครับ favorite ก็คือที่ชอบนะครับ color นะครับ color ก็คือ สีนะครับ isn't นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่1 3และ4ไม่ใช่1 3หรือ4นะครับ เพราะมันเป็น or นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อ2นะครับที่เพิ่งผมตอบแล้วตอนเช้านะครับ อย่าเพิ่งค้างนะครับ อย่าเพิ่งค้างเด็ดขาดนะครับ ผมไม่ยอมด้วยนะครับ วันว่างๆผมทำอะไรนะครับ ผมก็ทำเว็บ khitv.club ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ผมปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกทำแบบมาแบบมีโพสต์มีเพจอะไรเงี้ยทำไปทำมากลายเป็นเว็บวิดีโอของตัวเองไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปปุ๊บจะเจอวิดีโอผมทุกอันนะครับ ง่ายๆนะครับ หาง่ายนะครับ What ราชานนท์ถามต่อนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ What the cup so what the cup unable to hold on open on my มันคืออะไรครับ แปลไม่ออกแล้วนะครับ อันนี้ คนอื่นว่าไง พี่กิตครับ ขอให้พี่เจอคนที่ใช่ เฮ้ย ขอบคุณมากนะครับน้อง แม่หวังนะครับ แม่หวังให้ผมนะครับ ได้เจอคนที่ใช่นะครับ
Don't forget to collect them before they expire.
อุ้ย มีแต่คน อวยพรให้ดีใจมากนะครับ วันนี้นะครับ นักคารินมาแล้วนะครับ Hello how are you ครับ Hello ผิดนะครับ อันนี้มัน Hello แล้วนะครับ มัน <laughs> ต้องเป็น HE นะครับ LLO นั่นเองนะครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ คนแรกให้ผมหมด อันนี้คือตอบข้อ2นะเมื่อกี้เขียวอมฟ้า นี่ผมทำไปแล้วนะวันนี้ไปทำอะไรต่อนะครับ ก็น่าจะตีหอคอยไม่สิ้นสุด เออ ไปดู war ก่อน ไปดู war ก่อน ผมตี guild war ไปนะครับ ช่วงนี้กิลผมตี war ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะชนะไหม ดูครับ โทเค็นกิล188เพราะเลขของผม116นะครับ ไปดูนะครับเตรียมเรา เหลืออีก3 ชั่วโมงนะครับเราตีไปแล้ว14ฝั่งศัตรูไม่ตีสักคนนะครับผมแบบ ช็อกนะครับทำไมไม่รู้นะครับปล่อยเขาไปเถอะนะครับ ครับสงครามกิวปราสาทนะครับรอบนี้นะครับ
Fight with honor, perish with honor.
โอ้อีกนิดเดียวเท่านั้นใครก็ได้มาตีช่วยหน่อยผมตีไปครบแล้ว อีกแสนเดียว Dead Island 2 นะครับผมยังเล่นอยู่ Dead Island นะครับ ใครอยู่กิวผมรู้ตัวแล้วมาตีเลยนะครับอีกแสนเดียวเท่านั้นนะครับเปิดก่อนลาเชลเปิดเรียงวันนี้ผมเล่าว่าผมเปิดแล้วนะ เรียกทั่วไปวันนี้ โอ้ยไม่ยังไม่เรียกวะ เฮ้ย นึกว่าลาเชลเข้าเฮ้ย ก็วันนี้นะครับไปเล่นหอคอยไม่สิ้นสุดกันแล้วกันนะครับ ผมก็ถึงชั้นที่78แล้วนะครับวันนี้นะครับ โอเคครับบุษบานะครับบอกว่าเดี๋ยวช่วยนะครับก็อยู่ในกิลผมแน่นอนนะครับวันนี้นะครับไม่ลืมไปตี guild war นะครับคนที่อยู่ในกิลผมนะครับ หอคอยไม่สิ้นสุดเอาลูดี้มาแล้วกันลูดี้ของผมนะครับ น่าจะพอสู้ได้นะ เดี๋ยวผมคิดก่อน เท่านี้แหละนะครับน้องเมย์ผมอ่อนสุดนะครับแล้วก็ตายบ่อยครับจนเซ็งนะผม ชั้นอัพไปก่อนนะวันนี้สำหรับ
Is the demon inside me.
ตรง นี้นะครับ โอ้โหมีตัวป้องกัน2ตัวนะโอ้โหโดนไป340ใส่ไปเรา ใส่มัน ใบให้หมดนะครับเราสำคัญนับใบนะครับ ตีไม่เข้านี่แหละเซ็งมากนะครับ เมเทโอลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยนี้ด้วยนะครับ สายไปครับ น้องเมย์ครับน้องเมย์จัดการไปเลยเรา โอเคครับโอ้โหตีไม่เข้าหรอกน้อง แรงแรงดีมากงั้นแหละต้อง โอ้โหไฟช็อตเกือบตาย โอ้โหมันชุบชีวิตเว้ย ตูม 4,000 ตัวนี้เลยนะครับผมว่ามันเป็นตัวที่สุดยอดมากนะครับผู้บัญชาการอารากอนของผม หิวหิวหิว ใช้เวทไปใช้เวทไป เอามันอีกสักรอบแล้วกันไม่เอาแล้วกัน มันต้านนานแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยผมเซ็งแล้วเนี่ย ดูสิ ผิดตัวหมดเลยนะครับ โอ้จะตายแล้วเฮ้ย ฟันคืนดิ ฟันคืนอีกดิ ยิงไปเรานั่นแหละให้มันเป็นรูให้หมด จะตายแล้วลาก้อนผม น้องเมย์ยิงเข้าไป อารากอนยิงเข้าไปครับ ผมรออารากอนยิงไม่เอาอารากอนนี่แหละยิงเข้าไปให้มันตายนะครับ จะถึกแค่ไหนกันนะครับไปเลย 1,100ตายไหมไม่ตายฟันอีกรอบนะครับ เฉียดฉิว สู้ได้ไหมวันนี้ ยังถึกๆอยู่นานเอามาก่อนเลยครับต้านทาน damage ครับไม่เป็นไรแล้ว ให้มัน หุบปากเข้าไปนะครับจะได้ อยู่เป็นที่เป็นทางหน่อยนะครับ โอ้โหเจอจุ่มพิษปีศาจนี่แหละเกลียดมากเลยนะครับ เจอท่านี้เซ็งเลยนะครับ เซ็งอย่างแรงนะครับใส่ไปเต็มๆนะครับ หิวไปหิวไปแล้ว นะครับก็ลดพลังโจมตี 30% นะครับสำหรับน้องเมย์เรานะครับ ดีมากนะครับท่านี้ท่าของน้องเมย์นะครับ ใส่ไปนะครับเต็มๆนะครับ นะครับ หิวตั้ง600นะครับเรา โอ้ ตายไหมเอามาพาดไม่นะไม่น่าเอามาพาดเลย ยิงไปแรงๆ ขอแรงกว่านี้ได้ไหมแพ้ โอ้เจอนี้ลดพลังป้องกันลดพลังโจมตีนะครับอย่างละ 30% น่าจะไม่ผิด ใส่ไปเต็มๆใช้ skill ไปเลยครับใช้ skill ไปเลยผมไม่ซีเรียสอย่าเพิ่งตายนะ ที่จริงอยากให้ลากอนตายอ่ะ จะได้ชุบชีวิตขึ้นมานะครับนั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากผมลองนั้นแหละ ชัดอัพไปก่อนครับ ใส่มันใส่มันอารากอน อารากอน ตูม ไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าเว้ย พยายามแล้วนะ น่าจะสู้ได้ โดนใบเว้ย ดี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  โอ้โหโดนแรงเว้ย ดูอีกสักรอบดิ ดูพูดสู้นานเลยรอบนี้ ต้องเอาไอ้ตัว เซอร์คิวบัสให้มันตายก่อนนะครับพอได้นะครับ ขอให้ channel ผมดังๆนะครับขอบคุณมากนะครับคุณช็อตกันนะครับ ได้นะครับผมแน่ผมดังแน่นอนนะครับขอให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์นะครับแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ วันนี้ผมแบบอารมณ์คนละไม่เหมือนธรรมดานะวันนี้นะครับรู้สึกว่าอารมณ์วัยรุ่นนิดนึงนะครับวันนี้ ใส่เข้าไปนะครับ เต็มเต็มตายยัง เซอร์คิวบัสตายแล้วครับเสร็จเราแบบนี้ ได้พอสู้ได้แล้ว ตีมัน ตายแล้วอารากอนเรา เอามาลูลี่ มาแป้งช่วยดิ ใส่เข้าไป แป้งตาย แป้ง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 เข้าไป นั่นแหละนั่นแหละ ทะลุเกาะบนนับท่านี้นับ โอ้ยใส่ขึ้นหน่อย นานมาแล้วมาหาคนเข้าคิวแล้วครับ
Bang! Oh, look
ยิงไปยิงไปนะครับเอามันนะครับเอามันให้ตายนะครับเราต้องแก้แค้นมาให้ได้ชัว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  ตูมนะครับเรียบร้อยนะครับ
Oh my, you need some new items.
ชนะมาได้แล้วก็บุญแล้วนะครับ กว่าจะชนะมาได้นะครับ ที่จริงผมเกินโล่ YouTube แล้วนะโล่ YouTube มันบอกว่าให้คนซับ100,000นะครับจะได้นะครับผมยังไม่เจอเลยนะครับมันไม่มีตัวให้กดเลยนะครับเซ็งเลยนะครับเซ็งมากนะครับ ที่จริงผมจะเอาอารากอนไปข้างหลังว่าต่อไปนะครับ
For the Seven Knights.
เพราะว่านะครับมันจะได้ยิงแรงนะครับอารากอนผมนะครับ อารากอนผมนี่ใส่ของอะไรมั่งนะครับอันแรกคือพลังนะครับโล่พลังอันที่สองนะครับคือโล่โต้ตอบครับ ถ้าตีมาแล้วสวนกลับนั่นนะครับ สำหรับอาวุธนะครับก็ใส่พลังโจมตีนะครับคีนะครับแล้วก็อันที่สองก็ใส่ความเร็วนะครับ 20% นะครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะ 20% เนี่ย มันเป็น 20% หรือ 20 ปะเนี่ยทำไมมันบวก 20 ตรงนี้ น่าคิดน่าคิด <laughs> โอเค มานั่นแหละครับรอบวกครับรอบวกครับ จะสังเกตว่าของผมนะครับจะมีแต่เซตนี้นะครับเซตไอแห่งความตายเนี่ยนะครับเยอะมากเลยนะครับดูนะ
For the Seven Knights.
ผมจะมีเซตแห่งความ ตายเยอะมากนะครับจะสังเกตได้นะครับว่าผมจะมี
Shall we play the game?
เซตแห่งความตายเยอะนะครับตัวนี้ใส่อะไรวะ
Also
Oh.
อ๋อ บางคนอาจจะงงนะผมมาจากไหนนะครับเซตแห่งความตายนะครับก็คือผมเล่นด่านเนี้ย 3-5 นะครับ ระดับยากนะครับ 3-5 ด่านนี้แหละนะครับ ผมได้เซตแห่งความตายเพราะไอ้ด่านนี้แหละนะครับได้โล่มาด่านนี้ด่านนี้จะเล่นได้โล่นะครับ ผมเล่นด่านนี้นะครับเล่นได้ดาบนะครับ แต่ที่มันก็ได้ทั้งสองอันเหรอที่จริง เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ ไปดูถ้ำมังกรสิจบแล้วอันนี้เอาของก่อนนะครับ ใส่ไปเยอะเลยเว้ยอันนี้ ผมได้ที่อะไรที่4ไป แค่เรามันเข้าร่วมนะครับไม่เป็นไร โอเค
Don't forget to collect them before they expire.
เปิดเอา เรา ไอ้พวก3ดาวนี่คือผมเตะทิ้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับมีการบอกนะครับพี่กิจแอบเล่น Seven Knights ทั้งวันนะครับ <laughs> เลยไม่มีอะไรนะครับให้แคช โอ้ย มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ <laughs> ผมก็เล่นทั้งวันแหละนะจริงๆเล่นบ้าคลั่งมากนะเกมนี้นะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Demon Hunter นะครับหลังจากนี้นะครับหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเวลาก่อน ไม่เอาละเดี๋ยววันนี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นเกมอื่นนะครับเดี๋ยวผมไปหาวิ่งแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับวันนี้นะครับ ก็เล่นมาได้ประมาณ1 เดือนแล้วล่ะมั้งน่าจะถึง1 เดือนแล้วล่ะ ทำไมผมถึงเลือกนะครับเอา อารากอนนะครับมาเป็นตัวหนึ่งในตัวหลักของผมนะครับต่อไปในอนาคตนะครับก็คือเราเข้าไปดูตรงนี้นะครับ
For the Seven Knights.
แล้วเราก็จะเจอไอ้พวกนี้นะไอ้พวกบวกๆเนี่ย นะครับ นี่คือสำคัญมากนะครับ เราบวก5นะครับเลเวล40ไปให้หมดครับแล้วเราก็ดูเวท ตัวนี้นะครับพลังมันเกือบ 4,000 นะครับมันเป็นตัวที่ดีมากนะครับ พลังโจมตี 1,500 นะครับป้องกัน800นะครับไปดูเบลิก้านะครับ เนี่ยคือเต็มแล้วนะครับพลังแค่
Shall we play the game?
2,700 เอง
Just you and me.
ตีก็แรงอยู่ 1,500 โล่น้อยนะครับแค่600เองนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะผมเลยเลือกที่จะคิดว่า ตัวนี้น่าจะดีนะครับ
For the Seven Knights.
เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่มความเสียหายเพิ่มอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นผมก็ยังดูอยู่น้องเมย์ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เอาแล้วล่ะ
Oh.
เพราะพลังน้อยเกินไปนะน้องเมย์นะ น้องเมย์นะครับ แต่มีตัวหนึ่งดีมากเลย
Playtime!
ตัวอะไรวะ ตัวที่มันใช้ตัวต่อตัวนั้นอ่ะโอ้โหผมเจอทีไรผมโคตรกลัว ไอ้ที่มันใช้ตัวต่อนะครับ ตัวนี้ป่ะหนึ่งในนี้ป่ะ ไม่รู้แหละนะครับตัวไหนไม่รู้แหละนะครับที่มันใช้ตัวต่อตัวนั้นแหละผมโคตรกลัวผมเกลียดมากเลยนะครับตัวต่อ
With the power of light.
ตัวนี้ผมก็อยากได้นะตัวนี้ผมว่าพอได้นะพอได้
Let me lead you.
น่าจะดีนะเพราะมันเป็นท่าฮิวทั้งสองอันเลย ขจัด debuff ด้วยนะครับดีมากนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะไว้ใช้นะครับในอนาคตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มันถึกเฉยๆนะทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัวนี้ งั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับพวกนี้นะครับ มิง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 ชื่อมิงมิงอยู่ไหนวะตัวนี้ป้ามิงมิง
<laughs> Playtime!
ไอ้นี่แหละนะครับเกลียดตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับ โดนไอ้ตัวต่อนี่แหละนะครับ ทุกทีเลยครับ stun ด้วยนะครับแต่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งคือจินนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าจินไม่ดีนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ดีมากเลยตัวจินนะ หมัดเหล็กนะ ครับจินนะครับ
You were not a worthy challenge for me.
มันเพิ่มนะครับพลังโจมตีแล้วก็ ให้อัศวินนะครับได้รับช่วย buff ทางกายภาพครับเหมือนน้องเมย์เลยนะครับได้ 40% น้องเมย์ได้ 50% อันนี้ได้ 40% นะครับแต่ก็ยังได้เพิ่มพลังโจมตีของตัวเองด้วยครับตัวนี้ตีไม่แรงกายภาพเท่ากับ 40% ของพลังป้องกันตัวเองนะครับยิ่งป้องกันเยอะยิ่งดีนะเพราะเราใส่ถึกแต่นะครับมันเพิ่ม 40% ไงเพราะเหมือนตอนนี้ก็ตีเข้าไปแล้ว 1,400 นะครับ ปะ เรามีท่ามันของนะครับท่ามันที่ดีที่สุดคือท่านี้นะครับ ทำให้ศัตรูหมดสตินะครับท่านี้นะดีมากนะครับที่สิงคโปร์โมงรับ3 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ส่วนอันนี้ตี 500% นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ แต่ว่าผมชอบท่านี้มากกว่าแล้ว cooldown อย่างไวนะ80 วิเองนะครับ หมดสตินะครับดีมากนะครับ แต่ผมไม่มีนะผมอยากหาให้มันได้นะไม่หาที่ไหนนะครับ มีแต่ตัวสีดาวนะเพียบเลยนะครับตอนนี้เยอะมากนะครับตัวสีดาวคือแบบ เยอะมากนะครับดูผมมีจินสีดาวกี่ตัว3ตัวนะครับเอามาทำไมนะครับ พวกนี้ผมจะรวมทิ้งให้หมดแล้วเริ่มเซ็งแล้วเยอะมากครับสีดาวผมเยอะมากตอนนี้ จะรวมทิ้งให้หมดแล้วเนี่ย นะครับ โอเคครับ ก็ไป arena สักรอบหนึ่งนะครับก็จากกันนะก่อนจากกันไปนะครับ arena ว่าจะแพ้นะเพราะว่าไม่สู้ไม่ได้วะ พูดตรงๆสู้ไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ประมาณนี้แหละนะครับ เอาตัวนี้ไปแทนนะใส่แทน เอสปาด้านะครับ ไปแล้ว โอ้โหเจอเจฟนี่ ไม่น่าสู้ได้นะผม เจอรูดี้กับโอ้โหเจอรูดี้เข้าหน่อยสักรอบเถอะ600 300มันถึกมากเลยนะเนี่ย มันถึกมากเลยนะเนี่ย ยิงเข้าไปครับลดพลังโจมตีซะก่อน เพิ่มพลังโจมตีใส่ไปเต็มๆแล้ว ไม่เข้าว่ะ ถึกทุกตัวนะครับศัตรูนะครับเราต้องตีลีน่าให้ตายกันนะครับ ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวผมรอใบนะครับรอใบ โอ้ ปาด 1,700 นอน2ตัว บ้าไปแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับลีน่า ดีบัฟไปเหอะแก ไม่สนหรอกดูดิตีคนอื่นก่อนเรา เอามัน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 นั่นแหละ ไม่เข้าครับไม่เข้า สตันก็สตันมาเหอะ อุกกาบาตลงถล่มอีกสักรอบสัก ไม่เข้าเลยเว้ย ไม่เข้าเลยเว้ย ยิงคืนดิ โต้กลับสายไปตายจ้อย ตายจ้อยโอ้โหแรงมากข้างหลังโอ้โหทิ่มทีพันพัน โอ้โห โอเคนะครับ แพ้แล้วนะครับ ผมแพ้บ่อยครับช่วงนี้นะครับ ได้แค่นี้แหละครับ ช่วงนี้นะครับ2,400 2,500นะครับ ผมต้องรอตัวใหม่มา เพราะว่าผมมีตัวไม่ครบนะครับ ต้องหาตัว6ดาวที่มันเข้ากับทีมนะครับ มาให้ได้นะครับ แล้วมันน่าจะได้นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้ก็ผมคงไม่อัปเดตทุกวันหรอกครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะครับสำหรับ Seven Knights นะครับ สำหรับจุดตีนก็ไม่ทันนะครับ ผมอันสุดท้ายนะครับ ไม่ทันครับ ยังไงก็ไม่ทันผมก็เลยเลิกดีกว่า ก็เลยกด 6 ดาวนะครับ ได้เอสปาด้ามานะครับ เนี่ยนะครับ ไอ้จำนวนกระเป๋าสีฟ้านะครับ ไม่ทันนะครับ ผมเล่นไงก็ไม่ทัน ถ้าเป็นกระเป๋าสีแดงเนี่ย1,000ผมก็ทันนะครับ ก็เล่นบ่อยมากนะครับ กดอยู่นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ ในวิดีโอข้างหน้านะครับ กับผมกฤติสันนะครับ มีอะไรก็ subscribe และแชร์นะครับอย่าลืมไปนะครับ exclusive video นะครับ for you นะครับ ที่ www.kittv.club นะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่จริงๆนะครับ ในวิดีโอข้างหน้านะครับ กับผมกฤติสันนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับสำหรับวิดีโอการศึกษานะครับ คณิตอังกฤษนะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ